ลูกที่นิวธิติพันธ์ไปยืนขวางนะครับจังหวะที่เขาจะเล่นเร็วนะครับผมก็งงว่าไอ้จังหวะแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรเล่นหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่าเสียค่าโง่เลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับทำให้ฟ้าลิขิตเลยครับทีนี้ครับบุรีรัมย์จะเจอกับยะโฮนะครับนะฮะกลายเป็นศึกชิงเบอร์1อาเซียนไปซะเลยนะครับในรอบหน้านะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้แน่นอนว่าจะมาพูดถึงเบื้องหลังเกม ACL 2 กันหน่อยนะฮะ ก็ปรากฏว่าตัวแทนจากไทยลีกนะครับอย่าง True Bangkok ก็ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับหลังจากที่แพ้กับ Sydney FC ในช่วงต่อเวลาพิเศษไปแบบสุดมันเลยนะฮะ3-2นั่นเองนะฮะ ใครได้ดูกันบ้างเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นกันได้แบบ <laughs> slow life มากนะครับ แบงคอกก็หมดซิดนีย์ก็ป้อแป้ป้อแป้นะครับคือต้องบอกว่าก่อนเกมนี้แบงคอกเองก็ไม่ได้เปรียบอะไรมากเท่าไหร่นะครับนะฮะที่จะเข้ารอบนะครับเพราะว่าก็ต้องเอาชนะอย่างเดียวเพราะว่าเกมแรกเนี่ยเสมอกันมา2-2มันทำให้ก็ต้องมีความกดดันเป็นปกติอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับแต่รูปทรงเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับต้องบอกแบบนั้นนะครับเพราะว่าซิดนีย์เนี่ยเขาก็มาครองบอลบุกเยอะมากกว่าแบงคอกด้วยนะครับซึ่งแบงคอกเองเนี่ยกลายว่าต้องลงไปตั้งรับนะครับแล้วก็เล่นรอสวนกลับซึ่งในเกมเนี่ยซิดนีย์เองก็พลาดให้ด้วยนะครับ แบงคอกมาได้ประตูนำ 2-1 ในช่วงครึ่งหลังนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยทำให้โมเมนตัมของแบงคอกเองก็ดีกว่าเยอะนะครับกลายเป็นว่า รักษาไว้ไม่ได้นะครับมีใบแดงมาเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับคุณผู้ชมครับลูกที่นิวธิติพันธ์ไปยืนขวางนะครับจังหวะที่เขาจะเล่นเร็วนะครับผมก็งงว่าไอ้จังหวะแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรเล่นหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่าเสียค่าโง่เลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธิติพันธ์เองเนี่ยก็มีใบเหลืองติดตัวอยู่นะครับก็ไม่น่าจะต้องเล่นแบบนี้นะครับน่าจะต้องระวังนะครับคือไปโชว์เก่าว่าง่ายว่างั้นเถอะนะครับแต่ปรากฏว่าผู้ตัดสินระดับทั่วเอเชียนี่เขาไม่เตือนก่อนนะครับเขาจัดเลยนั่นเองนะครับก็โดนใบแดงออกไปคือลูกนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละเพราะว่าไปยืนขวางการเล่นของเขานะครับแล้วก็มันก็ต้องแจกใบเหลืองก็ถูกต้องแหละนะครับ ก็จากนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับยันไม่อยู่หรอกนะครับเพราะว่าเล่น10คนนะครับซึ่งเกมรับก็พยายามจะช่วยกันเต็มที่แหละเพียงแต่ว่ามันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับแล้วก็โดนแซงไป3-2นะครับมีคนแอบบ่นว่าปฏิวัติคำใหม่ <laughs> เจอจุดอ่อนแล้วนะก็คือลูกยิงไกลนะครับโดนทีไรตรงเป็นตรงทุกดอกนะครับคนพยายามจะสังเกตดูนะครับ ซึ่งก็ต้องมองอีกมุมหนึ่งว่าซิดนีย์เองเขาก็ยิงดีด้วยนะทั้งลูกตีเสมอที่ได้จากซิเกซิตนะครับแล้วก็กับลูกที่เป็นประตูชัยของฝั่งซิดนีย์ก็คือลูกยิงของคอสตา นะครับก็เกมรับก็พลาดกันเองเตะไปเข้าตีนเขานะครับ ก็ต้องให้เครดิตนะทั้ง2ลูกคือเขายิงดีแหละนะครับก็คอยดูกันว่าไอ้ความผิดพลาดตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ไปเข้าตาอิชิหรือเปล่านะครับสำหรับปฏิวัตินะที่ในเรื่องของการป้องกันลูกยิงไกลอะไรประมาณนี้นะครับที่เหินไม่ค่อยถึงนะฮะคนว่าอย่างนั้นนะครับ จะไม่รู้ว่าไปถึงขั้นเสียมือหนึ่งทีมชาติอะไรหรือเปล่าก็รอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวอิชิก็คงจะไปพิจารณานะฮะ ส่วนที่พันธ์ที่ต้องพูดถึงนิดนึงนะครับเพราะว่ามีส่วนที่ทำให้ โมเมนตัมเกมมันเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ทีมถึงแพ้เลยนะครับเพราะว่าโดนไล่ออกเกมที่แล้วเนี่ยยังเป็นพระเอกเล่นดีอยู่เลยนะเพราะว่าเป็นคนที่ยิงประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมแต่เกมนี้เป็นผู้ร้ายไปซะแล้วนะครับเพราะว่าทำทีมเสียเปรียบแล้วก็แพ้ไปนะครับ แล้วก็แฟนๆก็เซ็งนิดนึงตรงช่วงตอนท้ายเกมช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ คือแบงคอกเนี่ยควรจะโยนเข้าไปแต่ปรากฏว่าจ่ายขวางไปขวางมากล้าๆกลัวๆที่จะโยนนะครับสุดท้ายคือหลังไว้ให้ปฏิวัติโยนเข้าไปก็ไม่ได้เรื่องเลยนะครับลูกนั้น นะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ถูกบ่นนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่แบงคอกทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะฮะทั้งที่ควรจะปราบทีมซิดนีย์ได้นะครับเล่นในบ้านด้วยอะไรด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตกรอบไปนะครับ นะฮะคิวแรกไปเรียบร้อยนะครับสำหรับแบงคอกนะครับน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าเล่นสู้ได้เลยนะครับสำหรับแบงคอกแต่ว่าก็ไม่ได้ไปต่อนะครับคิวต่อไปครับรอเลยครับการท่าเรือนะครับไม่น่ารอดนะครับ เกมแรกโดนกดมา4เม็ดนะครับแพ้ชุนบุกไปเละเทะเลยนะครับก็ต้องรอลุ้นกันส่วนเมืองทองจะบุกไปเยือนแล้วซิตี้เซเลอร์นะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับสกอร์ตามหลังแค่ลูกเดียวนะครับ แบงคอกเองก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับตกรอบนี้นะครับก็ฟันไปหน่อๆนะครับ21ล้านบาทนะโอ้โหก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะกับการที่มาเล่นถ้วย ACL2 ตรงนี้ไม่ว่าอาจจะต้องปรับโปรแกรมไทยลีกกันวุ่นนะครับแต่ว่าก็คุ้มอยู่นะครับกับการดูที่ยอดรายรับที่ได้มานะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ ACL2 ก็รอติดตามอีก2ทีมที่เหลือสำหรับท่าเรือแล้วก็เมืองทองนะฮะอ่ะจบประเด็นไปสำหรับแบงคอกนะครับไปต่อกันที่อีกประเด็นนึงครับเรื่องวุ่นๆในถ้วย ACL Elite กันหน่อยนะครับถ้วยใหญ่นะครับ ปรากฏว่ามันเกิดเรื่องวุ่นนะครับเพราะว่าทีมจากไชนีสซูเปอร์ลีกครับอย่างซันตงไทซานครับผู้ชม ถอนตัวซะอย่างนั้นเลยครับถอนตัวไม่ลงเล่นในเกมสุดท้ายนะครับที่บุกไปเยือนอุนซานนะครับผมนึกว่าสมุทรปราการซิตี้นะครับทำให้อึ้งกันทั้งระบบเลยครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะระดับถ้วยเอเชียเลยนั่นเองนะฮะ ก็ปรากฏว่าซานตงเองเขาก็ออกแถลงการณ์นะครับชี้แจงประเด็นที่ไม่ไปเตะกับอุนซานนะครับ ก็ทั้งที่ทีมเนี่ยเขาเดินทางถึงเกาหลีนะไม่ใช่ไม่ได้ไปนะครับไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ลงเล่นนะครับเนื่องจากมีผู้เล่นบางคนเนี่ยมีอาการป่วยร้ายแรงนะครับซึ่งทีมแพทย์ก็ได้ประเมินอาการแล้วเพราะว่าไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้จึงทำให้ก็ทีมตัดสินใจถอนตัวจากเกมนี้แบบกระทันหันนะครับก็เท่ากับว่าซานตงก็จะถูกปรับแพ้ไปตามระเบียบนะครับส่วนจะหลังจากนี้เนี่ยจะโดนแบนอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะเพราะว่ามันทำเกินไปนะครับมันเสียหายหลายอย่างในเรื่องของถ่ายทอดสดเรื่องของเจ้าบ้านด้วยครับที่เขาเตรียมงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รอดูแล้วกันว่า AFC จะมีบทลงโทษอะไรหลังจากนี้ต่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็มันมีผลต่อเนื่องกันนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย AFC ก็ต้องจัดตารางคะแนนกันใหม่นี่วุ่นเลยนะครับทีนี้นะครับ เพราะว่าต้องตัดคะแนนนะครับทีมที่เจอกับซานตงทิ้งทั้งหมดนะครับซึ่งทีมจากญี่ปุ่น3ทีมนะครับมารินอสโกเบฟอนตาเล่นี่โดนตัด3คะแนนไปแบบเฉยเลยนะฮะก็แย่เลยนะครับอันดับมันก็เลยเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับซึ่งมันก็มีผลในเรื่องของการจัดอันดับแล้วก็รอบหน้าด้วยนะครับเพราะว่าถ้าจบ1ใน4เนี่ยก็จะเล่นเกมเยือนนัดแรกนะครับส่วนถ้าจบ อันดับที่5ถึง8นี่จะได้เล่นเกมแรกก็คือเล่นในบ้านก่อนนะอาจจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับ ซึ่งมันก็มีผลต่อบุรีรัมย์นะครับทีแรกเนี่ยจะต้องเจอกับวิสเซลโกเบนะที่จบที่3แต่ปรากฏว่าโกเบเนี่ยโดนยึดแต้มคืนเพราะว่าเจอกับซานตงเกมหนึ่งนะครับปรากฏว่า กลายว่ายะโฮนะครับก็ได้โชคช่วยนิดๆนะครับกระโดดขึ้นไปจบที่3แทนนะครับทั้งที่จบที่5นะฮะทำให้ฟ้าลิขิตเลยครับทีนี้ครับบุรีรัมย์จะเจอกับยะโฮนะครับนะฮะกลายเป็นศึกชิงเบอร์1อาเซียนไปซะเลยนะครับในรอบหน้านะครับ แล้วก็มีตั๋วรอบ Final Stage นะครับเป็นเดิมพันด้วยนะครับซึ่งจะมี1ทีมในอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือยะโฮนะฮะจะได้ทะลุเข้าไปเล่นรอบ8ทีมแน่นอนที่จะไปเตะที่ซาอุนะฮะ ทีนี้ก็ได้ชำระบัญชีแค้นกันนะครับระหว่างอุ้มธีราทรกับอาลิฟไอมานนะครับเพราะว่าอุ้มเองจะได้พ้นแบนแล้วนะครับมันแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมแรกมีประเด็นกันอยู่เนื่องจากโกอุ้มเนี่ยไปจกของลับของทางอาลิฟไอมานนะครับก็เลยโดนใบแดงแล้วก็โดนแบนยาวเลยนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวได้เคลียร์กันนะครับ2เกมเลยนั่นเองนะครับแต่นัดแรกนะครับบุรีรัมย์จะเป็นเจ้าบ้านก่อนนะวันที่4หรือ5มีนาคมนี้นะครับส่วนนัด2จะบุกไปเยือนที่มาเลนะครับจะเตะก็ไม่11หรือ12มีนาคมนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับก็รอติดตามเดือดแน่นอนนะครับสำหรับบุรีรัมย์ที่ได้ดวลกับยะโฮนั่นเองนะฮะอ่ะก็นั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ